จิมมี่เอาหมาออกไปนะ
ได้ท่านแม่
โธ่จิมมี่ไม่ใช่อย่างงี้ซะหน่อย
It's a lovely day to walk down the road, and if I ever stop singing, I will explode.
เฮ้ยสตีเฟนเรียกกูหาพ่อง
โอ้เขาชื่ออะไรเหรอคะ
เขาชื่อเดวิดนะ อ้าวไงผมคือเดวิด แม่ผมขอเล่นกับน้องได้ไหม
แน่นอนลูก พ่อคะหนูหิวค่ะ
โอ้ไงหิวนี่พ่อนะ
หนูว่าพ่อตลกแล้วค่ะ
ได้เวลาตายแล้วพ่อหนุ่มทำไมล่ะครับ สัตว์กูอื่นเลย เชี่ย
โอ้ผีเสื้อ
เคซี่ไม่ เธอเป็นของฉันแล้ว คุณหิวไหม ไม่ผมเคซี่ อะไรวะกูงง เสียงผู้หญิงก็พากยากมากเลยขอพากเป็นเสียงผู้ชายทั้งหมดแล้วกันนะครับ กูชอบรถไฟ ฮันนี่เธอเป็นเพื่อนกับฉันไหม มึงเป็นใครวะ ฉันคิดว่าเราคงเป็นได้แค่เพื่อนนะ ไม่ครับ โอ้ไอ้เจ้าสิ่งนี้มันยั่วยวนฉันยิ่งนัก พวกมึงหลอกกู สัตว์